นี่เสร็จแล้วพี่น้อง โอเคนี่ก่อนคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกัน
เดี๋ยวจะไปบ้านหลวงกิจดูซิหลวงกิจกำลังทำอะไรอยู่นั่นนะ หลวงกิจทำอะไรนั่นน่ะ
อ้าวหวัดดีครับหวัดดีครับพอดีโลกจิตกำลัง นี่ ปัดตอนน้อม
อ๋อ ดอกหอม
ดอกอ้อมมันดอกอ้อมมันดอกตอนน้อม นี่ดอกอ้อม เดี๋ยวปัดกับหมูตัวเดียว ได้มาจากร้านเลยว่าช่องกำหมูกำต้อง20 บาทเลยตอนนี้นะบอกไง ดอกอ้อมเป่งว่าเผือนนะเป่งว่าปักต่างตักลายอย่างนะเป่งว่าปักบุงแล้ว เนี่ย พอดีเลยมาตั้นเลยเจ้า นี่
หนึ่งปีได้กินครั้งเดียวใช่ไหมดอกหอม
ดอกอ้อมประมาณนั้นนะมั้ง นี่ แต่ห้าไม่อยากหรอกนะ แต่ยุก็สามารถควบคุมได้นี่พวกนี่เครื่องปรุงครับ เดี๋ยววันนี้เขาจะใช้ส่วนมากเขาใช้ เครื่องในไก่นะ ตับไก่ปวกปอดได้แต่ว่าโรคจิตใจเนื้อหมูวันนี้นะเนื้อหมู หมูเนื้อแดงอันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี่เครื่องปรุงกระเทียม น้ำมันอ้อย นี่ซอส นี่ซีอิ๊วขาว นี่คือ ผงปรุงรสแล้วก็ น้ำตาลทราย เดี๋ยวไปเล่วิธีการทำ ปัด ตอนน้อมนะกับไส้หมูไปเลย ปัดดอกหอมกับนี่นะใส่น้ำมัน พอประมาณนะอย่าใส่เยอะ ให้เยอะไม่ได้เนาะ นี่กระเทียม ซับ ใจกว้านใจกล้วยอ่อนๆนะ อ่อนๆนี่ ต่อไปก็ ทำคลิปมักม้วยเลย นี่ใส่ลงไปเลยพี่น้อง เติมน้ำไปนิดนะน้องพี่น้องนะ นิดก่อน ปรุงเครื่องไปน้องเอ้ยน้ำมันร้อยทีนี้ อันนี้ซีอิ๊วขาวนะพี่น้องนะ นี่คือ ซอส นี่ อันนี้คือ ผงปรุงรสนี่ใกล้ใส่ไปเลยพี่น้อง น้ำตาลทราย ใส่จอบว่านใส่ว่านนะใส่จอบ ไม่จอบว่านก็ใส่พอประมาณ เห็นไหม นี่เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยผัดต้นหอม ผัดดอกหอมคือเตเรียกผัดต้นหอมผัดดอกหอม ใส่หมู ร้อยอย่างแรง ว่าจะอยู่หนาหลาวันนี้นอกกิน โอเคนี่ก่อนคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกันตอนแรกว่าต่อเช้าทำคลิปได้หรอวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ